ตามนักเทนนิสระดับโลก สาวสวยฮอตสุดๆ ในรายการ Thailand Open สองพันยี่สิบสาม วันนี้พวกเธอบอกว่าจะมาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวหัวหิน ด้วยการร่วมทำกิจกรรม Soft Power โดยการเพ้นผ้าแบบ eco print คือการพิมพ์ผ้าแบบธรรมชาติ ด้วยการตอกและนึ่ง โดยอาจารย์วันวิมลเกษางาม และอาจารย์ทวีเกษางาม ศิลปินจากหัวหินอย่างสนุกสนาน และจากนั้นพวกเธอเดินชมศิลปะในเดอะแกลเลอรี่บลูพอร์ตชั้นสอง สังเกตว่าพวกเธอชื่นชอบรถสปอร์ตของสะสม ของคุณสุวัฒน์ ลิมปตพัลลภ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมลอนเทนนิส แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สอนศาสตร์
Like you do forehand. Forehand or backhand? Stand with you play.
เสนอมาค่ะว่าใครอยากจะมาเพ้นท์ไหมแล้วปกติหนูชอบอ่าวาดรูปอยู่แล้วค่ะวาดรูปลงสีอยู่แล้วแล้วคราวนี้ก็เลยคิดว่าเราทำได้ก็เลยลองมาทำดูค่ะ
แล้วลายที่เรา paint ลงในรองเท้าเนี่ยเรากำลังจะสื่อความหมายอะไรบ้างครับ
ก็เขาให้พูดถึงหัวหินค่ะหัวหินที่มาเที่ยวหลักๆเลยก็คือทะเลค่ะทะเลเพราะว่าทะเลสวยแล้วก็มีพวกของกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวค่ะเช่นแบบที่พักโรงแรมอะไรแบบเนี้ย
ก่อนกลับพวกเธอได้รับมอบรองเท้า กีฬาเพ้นท์สวยงามจากเยาวชนวิทยาลัยอาชีวะไกลกังวล มอบให้เป็นของที่ระลึกค่ะ